คืนเลยแม่ไม่จับมันขึ้นมาจับมันขึ้นมาเลยเดี๋ยวมันลงได้
<laughs>
ค้างค้าง ลงไม่ได้ลูกมันค้างเห็นไหม คาใจ
ไม่ยอมเห็นไหมมันจะลง
คาใจ มันคาใจ
ถอยตั้งหลักตั้งหลัก ตั้งหลักเอาใหม่
มานี่เร็ว มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
ไม่ใช่ทางนั้นไม่ใช่ตรงฝั่งนี้วะ
อ่า
ตาระวังลูก ตา ตา ไปหาแม่ลูกไปหาแม่ไปลูก ระวังลูกระวังระวังไม่ได้ไม่ได้ไปหาแม่ลูกไป
ตั้งหลักใหม่ตั้งหลักใหม่
อ่าน้องจันรู้แล้ว
ไม่ใช่ทางนู้นมาทางนี้ต่อ
เออใช่มันรู้ว่าไม่ใช่ทางนี้เลยเดี๋ยวค้างอีกทางนี้
มีเด็กแม่งโคตรฮา
ตา ค้างค้าง แม่มันค้างแล้ว
มันเนี่ยเดี๋ยวมันก็ลงใหม่ก็เลยทำที่มัน เออเออ ยอมที่ไหนแล้วมันจำ
ค้าง ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้ อันนี้มันเคยลงได้มันเคยลงได้อะ
มันไม่ใช่ทางนี้
เออมันรู้แล้วว่ามันลงได้มันจะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ผิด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 
หาลูกจริง
ไม่ใช่ไม่ใช่ มันเป็นอะไรหมดแล้ว
ไม่เอาแล้ว
ๆเอ้ยไปทางนู้น
ลืมลืมลืม ลืม แต่ระวังนะ
ทีนี้เอาทางหลังลงไม่ได้จะลงข้างหน้าเลยนะ ตาตกนะ อุ้ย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 เดี๋ยวหล่นนะ อุ้ยอุ้ย
เฮ้ยลงได้เลย
ไม่ใช่มันไม่ได้พยายามมันลื่น
ลื่นลื่นลื่น
เฮ้ยไม่กล้าไม่กล้ายังยังไม่เต็มตีนยังไม่เต็มตีน
นิ่งนิ่งนิ่ง นิ่งนิ่งอยู่
ยังไม่เต็มตีน
ยังไม่รู้อะไรจะเกิดขึ้น
ยังไม่กล้ายังไม่กล้าขยังอยู่ขยังอยู่ เอ้ยโอ
เรียบร้อ้ย
อาจารย์บอกว่าหนูไม่ใช่ตัวตลกนะ
ย